สาวๆจบนะ ฟลุคเกริกพลตอบทุกคำถามเรื่องน้องอชิหลังโสด จากประเด็นที่น้องอชิอธิรวัตรลูกชายของฟลุคเกริกพล กลับมาโสดอีกครั้งหลังจากเลิกกับมิยาทองเจือ ล่าสุดคุณพ่อของน้องอชิ ฟลุคเกริกพลก็ได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ดำเนินรายการโดยเบนซ์พรชิตา และเป็กกี้ศรีธัญญา ตอบคำถามถึงเรื่องลูกชาย พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจน้องอชิอัปเดตหน่อยอาชิวงเล็บลูกชายโสดไหม เท่าที่พ่อรู้โสดแต่เขาอาจจะไม่บอกก็ได้ ถามว่าพ่อกับอาชิใครเจ้าชู้กว่ากันพ่ออยู่แล้วแต่สมัยก่อนไง อย่างอาชิไม่เคยเจ้าชู้เลยนะ หลังจากที่เขาเลิกรากัน สภาพจิตใจอาชิเป็นยังไงบ้าง มีเศร้าอยู่ช่วงหนึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่น เวลาอินมันก็จะอินมาก จนเราต้องสอนว่าใจเย็นๆ อย่าไปรักใครมากเกินไป อยู่กลางๆ